สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางช่องเราได้มีโอกาสออกไปเยี่ยมวิสาหกิจชุมชนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวิสาหกิจชุมชนตรงนั้นนะครับเขามีการทำโครงการหลายโครงการนะครับ และมีโครงการหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะฮะก็คือโครงการเพาะพันธุ์หนอนแมลงวันลายนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะครับ วันนี้นะครับจึงขอมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับแมลงวันลายให้กับทุกคนได้รู้กันนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเศษอาหารนะครับกำลังเป็นปัญหาใหญ่ของมวลมนุษยชาติเลยนะครับ ซึ่งทุกฝ่ายกำลังสรรหาแล้วก็หาวิธีจัดการ และในที่สุดนะครับ ก็พบฮีโร่ตัวจิ๋วตัวน้อยๆตัวนี้นะครับที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้นะฮะฮีโร่จิ๋วที่ว่านี้นะครับก็คือหนอนแมลงวันลายนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นที่รู้จักกันในชื่อหนอนแม่โจ้นั่นเองนะครับฟังชื่อแล้วนะครับอาจจะไม่น่ารักไม่น่าดูสักเท่าไหร่นะครับแต่เจ้าหนอนแมลงวันลายตัวนี้นะครับก็มีประโยชน์มากมายให้กับโลกเรานั่นเองนะครับขึ้นชื่อว่าแมลงวันนะครับก็อาจทำให้หลายๆคนเข็ดขยาดแต่ก็มีแมลงวันหลายชนิดนะครับก็ให้ประโยชน์กับโลกเราเช่นกันนะครับในส่วนของแมลงวันลายตัวนี้นะครับมันจะไม่เหมือนกับแมลงวันตามบ้านเรานะครับเพราะว่าเขากินน้ำหมักหรือว่าน้ำหมักชีวภาพเป็นอาหารนั่นเองนะครับแมลงวันลายนะครับจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ตามกิ่งไม้นะครับและการวางไข่ของเขาเนี่ยเขาก็จะวางบนเศษซากพืชซากผลไม้นั่นเองนะครับ ลักษณะไข่ของเขานะครับจะเป็นคล้ายๆกับเม็ดเมล็ดข้าวเจ้านั่นเองนะครับและแมลงวันลายนะครับก็จะมีการเพาะเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในกลุ่มเกษตรกรภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับ และมีการพัฒนาสายพันธุ์โดยมหาลัยแม่โจ้นะครับและเป็นแมลงที่ไม่เป็นพาหะนำโรคด้วยนะครับไม่เป็นศัตรูพืชนะฮะและไม่ก่อให้เกิดความรำคาญต่อชุมชนสบายใจได้เลยนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับมีการเพาะพันธุ์ออกไปหลายที่หลายรูปแบบแล้วนะครับและในตรงนี้นะครับเราก็จะพาไปดูการเพาะพันธุ์ของแมลงวันลายนะครับว่ามันน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์ยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
อ๋อไอ้อันนี้อันนี้เขาฮ้องว่าหยังแม่พันธุ์มันบ่ครับเนี่ย
ถอดคราบแล้ว
แม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์มัน
อ๋อแม่พันธุ์มันเดี๋ยวมันก็สิลงไปไข่ในอัน
นี่นี่ครับ
กะละมังนี่เนาะ
ครับ
บอแมนค่ะ
หึ
นี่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 เขาจะไข่ใส่ในกองไม้แบบนี้นี่ที่
นี่ไข่
อ๋อ
เป็นในกองไม้แบบนี้
บ้านนี้เฮ็ดจังไดบัดมันก็สิลงไปอยู่ในหั่น
กองกองไม้แบบนี้
บอบทานแล้วแล้ว
ก็ต้องมีอาหารล่อด้วยครับ
ก็ไปข้อเอาบ่
เก็บใบเก็บเอาออกมาแล้วก็มา ขีบมัน
เอาไม้น่ะบ่ออก
นี่เด้นี่เด้ครับนี่
แมนแมนนี่
อ๋อพอมันไข่ใส่แล้วก็มัน
นี่แบบนี้
ไปอันอ๋อไปข้อเอาอันนี้ก็คือไข่อ่อนมันบ่ครับเนี่ย
ค่ะไข่ไข่ออกมานี่นี่นี่เขาจะแตกเป็นตัวแล้วนี่
เอ
มันบ่เหม็นเลยมันกลายเป็นหอม
อ
อ่ามัน
การเอาไปแยกใส่น้ำกะละมังตามอันนี้มันน่ะเนาะ
แม่ค่ะเนี่ยเนี่ยนะ
นี่นี่ตอนมันกิน
เนี่ย
อ๋อนี่ไข่มันไข่อ่อน
นี่
ไข่อ่อน ฟังทางนั้นเขาจะเป็นตัวเริ่มเป็นตัวฟัง
อ
ไปไปลง
ข้างนั้น
ใกล้สิตูเต็มไว้แล้วนี่
ืม
โอ้กูบ่อยากฆ่าสัตว์กูก็ได้ฆ่าเนาะ
เริ่มเป็นตัวแล้วนี่ ออกมาแล้วนี่ไตยำหยาบ
ก็สมันสิบ่ได้กินมะพร้าว
อื
อยู่นะมันนี่ฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวนี่ตัวเล็กเห็นไหม
ม ครับ
อันนี้ใกล้สิเป็นอันนั้นแล้ว
อืม แตกออกมา อันนี้ก็ออกมาแล้ว
ศูนย์เก้าสอง สวัสดีค่ะ
โอ้ก็จะไม่ไว้จั่งซี้
ค่ะ แล้วเราให้อาหารอ่อนไป
จ๋า
ครับ เพิ่นมักมะเขือเทศบ่ฮึ
โอ้ยว่าแต่หยังมักให้เพิ่นเลย
เออ เดี๋ยวสิไปแวะเอาก็ได้
เศษอาหารได้เบิด
อ่า
อืม
บอสจ้า แวะเล่นน้ำอยู่
แก้ออกไปข้างนอกมันเสียงดังเข้า
เนี่ยเห็นไหม
อืม
มันมีผลเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันมาไข่ใส่
โอ้ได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 ้โอเค
แต่เวลาเราจะจะแยกเนาะ
ครับ
เขาจะเอาเขาจะเอาน้ำมามามาโปรยให้เพิ่นนิดๆบัดนี้ตัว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 แบบนี้เขาจะเขาจะแยกออกมาเอง นี่นี่ที่เราทำอะไรเอาไว้นี่
ครับ
เขาจะมาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วเขาจะแยกออกมาเองไตออกมาเบิดเลย
คืออิหยังก่อนฮะชื่อหนอนเนี่ยนะ
อันนี้ บี เอส เอฟ หรือ
บี เอส เอฟ
แมลงโปรตีน
แมลงโปรตีนแล้วชื่อบ้านเฮาเนี่ยนะ หนอนอิหยังก่อ
แมลงวันลายหนอนแมลงวันลาย
อ๋อแมลงวันลายหนอนแมลงวันลาย
ค่ะหนอนแมลงวันลาย
อืม
ข่อยบ่เฮ็ดหลายอย่างดอกข่อยสิเมื่อย
อันนี้เขาเจ้าซื้อขายจั่งใดฮึเนี่ยเป็นกิโล
ถ้าขาย ถ้าถ้าขายนี่เขาเขาจะขายตัวหนอนนี้กิโลละสามร้อยบาท
ว้าแพงอยู่เดะเนาะ
ไข่นี่ขีดละยี่สิบบาทไข่
หนักอยู่เดะหนอนตัวหนึ่งเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ขีดนะกรัมเขาเรียกกรัม
กำ
อ๋อ
กำ
กำไว้ถึงขีด
บอค่ะกรัม
บ่แม่นร้อยกรัม
ไอ้ไข่มันนั่น
สิบ
มีหนึ่งขีด
เออร้อยกรัมมีหนึ่งขีดนะ
ครับ
อื
จ้าที่รัก
ม
อืม
อืม
อันอันนี้น้ำมันเครื่องบ่นี่
น้ำมันเครื่อง
แมนครับ
อันนี้เข้ามามักไว้ถ้าเป็นอาหารอ่อนเลี้ยงหนอนเล็ก
อืมอันนี้คือ
เนี่ย
อาหารเพิ่น
อันนี้ห้ามมันเลย
ค่ะ
แม่นอยู่ข่อยก็มีห้ำแต่ว่าเขาเขาเจ้าขายจังไดนี่กิโลละเท่าใด
นี่คือนี่คือโตใหญ่แล้วบ่ครับเนี่ย
ถุงละร้อยห้าสิบ
อันอันอันนี้
เต็มถุงนี่
อันนี้
อัน
จักกิโลนี่
ประมาณ บ่ทันหอดสิบวันเด้ค่ะ
แต่สิบห้า
ห้า
สิบห้า
นี่ยังไม่ถึงสิบวัน
อืม นี่ยังไม่ถึงสิบวัน
กิโลละห้าบาท
กิโลละสิบ
ค่ะนี่ยังไม่ถึงสิบวัน
กิโลละสิบ
ครับ
ข่อยขายกิโลละห้าบาทแต่ห้ำข่อยมันบ่มูลป่านนี้
อันนี้อันอันนี้
บอก
มันเป็นห้ำลงสีหน่อย แต่ว่ามันก็เหมือนห้ำบดน่ะนะ
อันนี้คือครบแล้วสิบห้าวัน เนี่ยสิบห้าวัน
อ๋อสิบสิบห้าวันเนี่ยก็คือพร้อมเอาไปให้เป็นอาหารไก่
พร้อมเอาเป็นอาหารไก่เลยค่ะ
คืออาหารไก่ได้แล้วอาหารกบได้แล้ว อาหารปลาได้แล้ว
อ๋อสิบห้าวันเนี่ย
ครับ
อืมสิบห้าวันนี้ได้แล้ว
ครับ เป็นอาหารไก่อาหารกบอาหารปลา
อันนี้กี่วันครับเนี่ย
อันนี้ก็เริ่มเข้าอันนั้นละนี่เข้าตัวดำไปแล้วนี่สิบสิบห้า
อันนี้มันสิกลายเป็นสิบแปดถึงยี่สิบแล้ว
ถึงยี่สิบวันนี่เออนี่นี่เห็นไหม แต่แต่ว่ามันเป็นอย่างมันจังมีตัวน้อย
อืม
เพราะว่า เพิ่นบินออกมาเพิ่นผันมาไข่ใส่ของเฮาซ้ำ
มัน
อ๋อมันก็เลยมีตัวน้อยพร้อม
น้ำ มันก็เลยมีตัวน้อยพร้อมแต่แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมาตรฐานของเพิ่นอยู่นี่ค่ะ
ครับ
รุ่นเดียว
ดอกไม้ก็เอาให้
เป็นอาหารสัตว์ได้แล้ว
อืม
พวกนี้ อันนี้ยังอ่อนอยู่ยังเล็ก แต่ว่าถ้าถ้าหันเขาเลี้ยงไก่น้อย เขากลับไปให้ไก่น้อยได้
ครับ
พวกนี้นะ
อันนี้มันขี่แล้วมันบ่นี่
อืม
อันนี้ก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่น
เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือเป็นวิธีการเพาะพันธุ์แมลงวันลายพอคร่าวๆนะครับ และพอได้ยินราคาที่เขาซื้อขายกันเนี่ย ผมว่าราคามันก็ไม่เลวเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมยินดีที่จะเป็นสื่อกลางติดต่อให้นะครับสำหรับหนอนแมลงวันลายนะฮะ ก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ถือว่าเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่หรือว่าการเลี้ยงปลานะครับ ถือว่าเป็นงานเสริมที่ช่วยรักษาความสมดุลทางธรรมชาติด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ และก่อนจากกันไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ